พระจะคนละขนาดแต่เรายึดถือกายภาพพระ โอเค1 2 3 4ตามนี้นะตามนี้ เหรียญสึกไปแล้วเหรียญสึกไปแล้วแต่ว่ามีการทำความดำให้มันดำการทำงานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตามใจหรือเอาใจหรือถูกใจคนทั้ง 100% ในที่นี้คือสถานที่สงวนสิทธิ์ไว้เฉพาะกรรมการและผู้ติดตามเท่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าด้านในต้องเป็นบุคลากรของวงการพระเครื่องที่ทำหน้าที่ตัดสินเท่านั้นก็เป็นทั้งกรรมการแล้วก็ผู้ติดตามที่ได้รับโบสีชมพูเท่านั้นแล้วก็จะมีการตรวจเข้ม คัดกรองนะครับ เดี๋ยวผมพาไป การรายงานตัวของกรรมการก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อรับบัตรของเฮียโอ้ยก่อนเฮียโอ้ยจอมทองนี่ <laughs> ก็คือต้องมาแสดงตัวสำแดงตัวว่าคุณเป็นกรรมการโดยถือบัตรของสมาคมพระผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยและก็แสดงกับเฮียโอ้ยแจ้งอย่างโต๊ะหลวงพ่อกวยคือแจ้งโต๊ะที่36เป็นการคัดกรองเบื้องต้นก่อนแม้ว่าจะรู้จักกันแต่ก็ต้องนะครับแต่ก็ต้องแสดงบัตรแล้วก็เซ็นชื่อเข้าไปนะครับเข้าไปเมื่อได้รับบัตรแบบนี้นะครับจากเฮียโอ้ยรับบัตรแบบนี้จึงทำหน้าที่เข้าไป อันนี้คือกาดของเรานะครับทำหน้าที่คัดกรองนะครับ อันนี้เจ้าพนักงานของสมาคมนะครับคัดกรองอีกทีหนึ่ง ไอ้นี่ก็เจ้าพนักงานเหมือนกันมันก็คัดกรองอีกทีหนึ่งมีใครคัดกรองกูอีกไหม <laughs> ไม่มีนะโอเค เชิญเข้าไปข้างใน
อันนี้ไงพระกิ่งพระชัยวัฒน์พระเหลือหล่อพระกิ่งพระชัยวัฒน์เนี่ย เดี๋ยวหน้า
ด้านนี้คือ
ไปไหนล่ะ
นี่ครับ อันนี้คือเจ้าพนักงานเหมือนกันก็คือทำหน้าที่ต่างๆ ตรงนู้นคือเห็นไหมตรงนู้นเห็นไหม คือรูป คือการถ่ายรูปพระติดบัตร เนี่ยถ้าเกิดรับมาแล้วเนี่ยตอนนี้ทำงานขมักเขม้น แข็งขันเลยนะครับก็คือว่าถ่ายรูปพระ
ดาบอัมพร
การรวบรัดตัดตอนขั้นตอนตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าที่1ที่2ที่3ถึงถ่ายแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วพระที่ถูกรับมาเนี่ยจะถ่ายก่อนเลยถ่าย ไปก่อนและติดเบอร์ติด
คนนี้เลย
สัญลักษณ์ serial number ไว้
คนที่ทำให้เรากินตอนเช้าเช้า
ไปคัดกรองทีหลังว่าพระที่ติด
เช้ามาเอาขนม
ใช้รูปนี้รูปนี้รูปนี้
พอเอาขนมเจ้าเดิมมาทิ้งไว้ให้ของดีของอร่อยจากเมืองอ่างทองเอามาฝากหรือไม่ได้กินหรอกมีอย่างที่ไหน
งานหนักมากงานหนักมากนะงานหนักมากมา
เอกวิเศษ
เวทีนี้เราจะใช้เป็นเวทีให้การประกาศแล้ว
โอ้โห นี่น้องแตงกลุ่มใหญ่ไอ้นี่น้องแตงใหญ่
ก็ทำ เขาเรียกอะไรพิธีกรรมหรือพิธีการต่างๆของ
นี่ ใหญ่ นี่
การประกวดพระนะครับ
ป๊อก
โต๊ะต่างๆเรามีลองแพนดูเห็นไหมว่าจะเรียงเลยตั้งแต่ทุกโต๊ะเลยทุกโต๊ะเลย
ยังไง ก็ชื่อเก่าเราก็เรียกอยู่ ยังไง
มีอะไรบ้างมีใครบ้างเยอะนะแล้วก็กรรมการเห็นไหมกรรมการเนี่ยเรียงเป็นรูปตัวยูเลย
มึงจะเปลี่ยนชื่อให้
หาซิว่าหลวงพ่อกวยอยู่ไหนมาโต๊ะที่36
พิจารณาไอ้ที่ตกลงอยู่นี่
ดามดีครับ
เยอะด้วยโอ้โหนั่งกันเต็มเลยเครื่องรางเขาบอกว่าเครื่องรางเนี่ยสุดยอดแน่นอนนะดู ไม่ใช่ไก่แจ้นะอะไรนะแก่สิ
30
แกก็รู้อยู่
มาแล้ว
เจเจ เชียงใหม่
36นะ
เจเจนี่อะไรจตุจักร
36 เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมว่าเราจะเจอกับกรรมการที่ทำหน้าที่รับพระ
มันน่าจะ เพราะเจเจเนี่ยน่าจะเป็น เชียงใหม่แน่นอน
ทำรับพระทุกองค์ทำรับพระทุกองค์
เพราะสมัยก่อนตลาดเจเจใช่ไหมเจ
อันนี้ก็คือน้องๆส่วนใหญ่น้องๆจะเป็นน้องๆจากโรงเรียน
เจเจ ใช้ชื่อเจเจ
วันนี้มาจากโรงเรียนอะไรลูก
ฉันเดาถูกด้วย
วิทยาลัยพาณิชย์อะไรนะ
สวัสดีครับ
โอเคนะทำหน้าที่เป็นเขาเรียกนายทะเบียนนายทะเบียน
มา
ก็เป็นคนลงทะเบียนหรือ
จัด
ระเบียบ
ในกรุงเทพ
คัดกรอง
ไปทูลบอกว่ายังไงก็ขายไม่ได้
การส่งพระไม่ให้ผิดตำแหน่ง และก็เป็นการตรวจนับ
แต่ถ้าต่างจังหวัดพี่ไพฑูรย์บอกช่วงนี้เดิม
สติกเกอร์พวกนี้นะครับที่1ที่2ที่3ที่4ใช้ในตอนที่
เฮ้ยฉันจะให้เป็นสารวัตร
ตัดสิน โดยกรรมการนะครับอย่างตอนนี้ก็
จาก
พอสมควรที่เราส่งมาเมื่อกี้ก็
เทพ
จะอยู่บริเวณนี้
เองชื่ออะไรหน้าใหม่
ก็คือว่าตอนนี้ช่วงกี่โมงอ่ะเที่ยงนะเกือบเที่ยงเราจะหยุดรับพระตอนบ่ายสอง
ปามนน
พอบ่ายสองปุ๊บหยุดรับพระเลยเพราะนั้นเหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงในการ
เครื่องรางเนี่ยมึงฟังสารวัตร
รับพระ อันนี้แค่นี้ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่ไหนเจ้าพนักงานเราหรือกรรมการตั้งอยู่ไหน
เครื่องรางกำลังสมัคร
36นี่เห็นไหม
สองโต๊ะ
เห็นไหมเนี่ย
ใช่ไหม
เมื่อกี้เราอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
โต๊ะที่กำลังบรรลุ
ก็นี่มาข้างหลังโอเคก็เนี่ยมี
ป่านะเว้ย
105มีฟาวีพีโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บภาพกันอีกทีหนึ่ง มีใครบ้างกรรมการ
เป็นจากเป็นจากบารมี
เขาลูกหกแก้วก็ได้
ตูเป็นจากบารมี
เปิดหน้ากากหน่อยเขาอยากรู้ว่ามึงเป็นใคร
แล้วก็
ท็อปบันโป่งท็อปบันโป่ง
ด้วย
นะ
เขาบางเพ
อ๋อท็อปบันแพท็อปบันแพไม่ติดป้ายไม่ติดป้ายชื่อเดี๋ยวสั่งให้มันดันพื้น10อันนี้ใครวะ
4
เอ๊เก่ง
หน้าตา
สิงห์บุรี เก่งสิงห์บุรี
กำลังมาแรงเลยวัตถุมงคล
เดี๋ยวแป๊บเก่งสิงห์บุรีนะครับเก่งสิงห์บุรีนะครับอันนี้ต่อไปใคร
เล็กตัวเตี้ยไทยเตี้ย
ปา วีพีนะครับปาวีพีที่รับพระเมื่อกี้
คุณ
นะครับแล้วก็นี่105รู้จักกันดี105นะครับก็อันนี้ก็คือ
คนอยาก
ทีมงานเมื่อกี้เอเดิมบางไปทานข้าวเอเดิมบางไปทานข้าวก็ทำหน้าที่หลักๆก็เนี่ยนะ105ปาวีพีท็อปบ้านโป่งเก่งสิงห์บุรีแล้วก็ผมต้อมสำนักจันทร์แล้วก็ ดูแลนะดูแล การประกวดรับพระเครื่องในสายหลวงพ่อกวยนะครับก็โอเคเก็บภาพบรรยากาศต่อไป โอเคตอนนี้เวลาบ่าย 2คือ 14 นาฬิกาปิดรับ พระเครื่องแล้วพอปิดรับปุ๊บเนี่ย เจ้าพนักงานเราคือกรรมการทุกท่านเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่แล้วโดยการไปตัดสินพระที่รวบรวมทั้งหมดในการรับมาวันนี้นะครับมีใครบ้างอ่ะก็มีตั้งแต่เก่งหนึ่งนี่พี่เอกนะครับปาเอแล้วก็ท็อปปฏิบัติหน้าที่วันนี้และพร้อมทั้งผมมากันเราทำหน้าที่เลย อันนี้อ๋อยัง อันนี้ก็รอนะครับรอในการตัดสินแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าความสวยระดับ1 2 3 4นะครับ อะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดมีองค์ที่5 6 7ก็คือว่ามีแค่4รายการเท่านั้นที่จะ ได้รับการติดรางวัล ส่วนถ้าเกิน4ไปแล้วเนี่ยก็คือก็ไม่ถูกการตัดสินแต่ที่รับเข้ามานะคือมั่นใจได้เลยว่าเป็นพระแท้แต่ไม่ติดรางวัลโอเคงั้นรอว่าพระมาครบแล้วเดี๋ยวเราทำการตัดสินกันติดโบกันนะครับ นายทะเบียนทำอะไรนี่น้องนิดคือนายทะเบียนโต๊ะที่36นะข้างหน้าเนี่ยเขาจะรวบรวมถ้าเกิดว่าตัดสินแล้วจะรวบรวมเห็นไหมว่าละเอียดขนาดไหน เห็นไหมว่าก็คืออันดับที่1เนี่ยรับอะไรมาบ้างเลขอะไรเบอร์โทรใครนะครับโต๊ะที่36รายการที่เท่านี้ใช่ไหมปกโพ9ใบอย่างเงี้ยพระแหวกม่านมันวิชัยเห็นไหมว่า มีใครส่งบ้างใครส่งบ้างใครส่งบ้างนะเพราะนั้นอ่ะนายทะเบียนจะทำหน้าที่ลงทั้งหมดเลยลงทั้งหมดเลยว่ารายการทั้ง36รายการเนี่ย ใครส่งรายการอะไร หมายเลขที่เท่าไหร่ ก็คือพระสูญหายไม่ได้นะครับแล้วก็พระทุกองค์มีมูลค่าเพราะนั้นอ่ะ มาตรฐานของการประกวดของกองประกวดเนี่ยแน่นอนคือมาตรฐานสูงมาตรฐานสูงแล้วก็กรรมการในสายหลวงพ่อกวยก็มาตรฐานสูงเช่นกันเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินพระกัน พระที่เข้ามาสู่กระบะตัดสินเนี้ยก็แน่นอนเป็นพระแท้อยู่แล้วแต่การทำงานทุกคนก็จะต้องมาตรวจสอบความเป็นพระแท้ก่อนจึงจะเรียงลำดับความสวย เป็นลำดับที่1 2 3 4ลดหลั่นไป ตามความเป็นจริงตามความถูกต้องไม่มีเส้นไม่มีสายนะถ้าสายหลวงพ่อกวยคือไม่มีการขอต้องสวยจริงแล้วก็ แท้จริงนะครับโอเคโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้ลองดูเก็บภาพการทำงานของกรรมการไปนะครับว่าทุกคนทำงานกันยังไง โอเค
ฮะ
หนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวดู ฮะอันไหน อยู่ มี อยู่ในรายการอยู่แล้วว่ามันเขียนว่ามันต้องดู
อันนี้ต้องสองว่ะ
อ่ะต้องอ่ะ
โอเค1 2 3 4ตามนี้นะครับก็เรียงตามลำดับความสวยถึงแม้ว่า
ตามนี้นะ
จะพระจะคนละขนาดแต่เรายึดถือกายภาพพระเป็นหลักก่อนคือ องค์คาพยพ สมมาตรแล้วก็ความสมบูรณ์นะครับหน้าตาติดชัด ไม่บินกระเทาะนะครับหนึ่งก็จะต้อง สวยองค์ประกอบพระ
เขี้ยวอ่ะ
ครบ
เขี้ยวไว้น่ะ
สอง ที่ด้อยลงมาคือ อาจจะมีบิ่นนิดหน่อยกระเทาะนิดหน่อย ที่สามอย่างองค์นี้ก็คือหน้าหาย สึกไปเลยส่วนสี่เนี่ยสึกทั้งองค์ นะครับเห็นไหมว่า ไม่ได้ยากไม่ได้ยากยึดถือกายภาพพระเป็นหลักต่อไปก็เป็นเรื่องของความเดิมหรือความสมบูรณ์นะครับ สามก็รายละเอียดปลีกย่อยนิดหน่อยนะครับว่าแคร็กสกิดบินไหม นะครับแล้วก็อย่างอื่นจิปาถะที่ไปลดทอนความสวยงามของพระเท่านั้นเองนะครับจะเห็นไหมว่าหน้าที่ของนายทะเบียนคืออะไร ตอนตัดสินที่1 2 3 4รายการที่เท่าไหร่นายทะเบียนก็จะเป็นคน record หรือจดลงว่า องค์ไหนติดที่1องค์ไหนติดที่2 3 4ตามลำดับตามนี้อย่างที่น้องเขาจดโอเค
ขาย และกล่อง ได้ 6,526,000
โอเค เหรียญหลังยันถ้าแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น1 2 3 10เหรียญแต่ติดรางวัลได้แค่4เหรียญเพราะนั้นอ่ะง่ายที่สุดคือหาเหรียญที่สวยน้อยที่สุดคัดออกทีละเหรียญก่อนให้เหลือ4พอเหลือ4ปุ๊บก้อยเอามาตัดสินว่า เหรียญใดได้ที่1 2 3 4โอเคประมาณนั้นงานหนักงานหนัก
โต๊ะหลวงปู่หลิวนะ ท่านใดส่งพระไว้ที่โต๊ะ47หลวงปู่หลิวกรุณารับพระคืนได้เลยนะครับจิ๋วกำแพงแสนมันแจ้งเองเลยนะครับโต๊ะ72ครับพระสมเด็จ
อย่างเหรียญนี้จับได้ว่ามีการเติมหรือ ไม่ดั้งเดิมมีการเติมผิวมานะครับจับได้ด้วยอะไรด้วยว่าพื้นผิวเขามีการสแครชหรือมีการขีดข่วนแล้วก็เติมมาเติมผิวมาก็อันนี้แน่นอนถูกตีตกแน่นอนคือไม่ดั้งเดิมนะครับ
ถ้าฝั่งนี้เต็มแล้วหนูย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นลูก
อย่างเงี้ยหมดแล้วมั้งเลย ทางนู้นหมดแล้วใช่ไหม
โต๊ะที่28ครับท่านที่ส่งพระโต๊ะ28ไว้กรุณารับพระคืนได้เลยครับ
ไว้ไม่ให้น้อง
โต๊ะ28ครับ
อย่างนี้เอาออกไปก่อนมีขีด
พระได้ พร้อมที่จะ
หรือว่ากายภาพพระ
ได้ครับเชิญครับโต๊ะ 28ครับ
ด้อยเสียหายไปแล้ว แต่จริงเป็นเหรียญสวยนะ
ดูยังช่วยดูมา
ช่วยดู
เนี่ยเรียงยัง
อันนั้นตีตกไปตีออกมา
เอาเรียงไว้นี่เลยนะ
จมูกแบนออกไปก่อน
อันนี้ก็พี่คนนี้ ออกมาก่อน
เหรียญนี้กายภาพดีแห้งๆเลย
เอาวางไว้กัน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะอันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อันนี้เติมผิวมา เหรียญสึกไปแล้วเหรียญสึกไปแล้วแต่ว่ามีการทำความดำให้มันดำแต่ว่ามันได้ไม่ได้ดำเดิม นะครับ
ติดตา อะไร อ๋อระยอง อ๋อ เอากูจะไม่รู้มึงเอาโอ้ยเหี้ยกูคนโจ๊กไอ้เหี้ย
ถ้าสงสัยอย่าอวดรู้คนเดียวปรึกษาเพื่อนหรือปรึกษาทีมงานหนึ่ง
ครับ
ดูสิทำผิวมาไหม
ใช่ครับ
ลองดู
กองหน่อย มิดอะไรเงี้ย ทำ
ทำพี่ทำนะตกไปเลยทำ
อันนี้เลือด
แล้วที่ถี่ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวดิ
หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งนี่เนี่ยนี่เก็บไว้
เอานี่ครับ เดี๋ยวมาดูเรียงยัง
ดู ยัง
กล้องมา
กล้องหน่อย พี่ อันนี้ก็ทำว่ะพี่ว่าทำว่ะเนี่ย
นี่ก็เต็ม
ทำทั้งหมดเยอะอะ
ดูดิทำว่ะ
มันจะมีไอเหรียญเงาเลยก็แต้มมันก็แต้มจมูก
อย่าสลับกล่องเด็ดขาดต้องจำให้ได้ว่าเหรียญ
นี่
ไหนออกมาจากกล่องไหน
อันนี้ก็ยังไม่น่าเกลียดอันนี้ยังห้องอันนี้ใช่ไหมพี่เดี๋ยวอันนี้ห้องอะไร
อันนั้นกล่องนั้น
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง อันนี้สวยเดิม
โต๊ะที่
เดี๋ยวค่อยนะ
37โต๊ะที่37พระชุดหลวงพ่อคงวัดช่องแค กรุณารับพระคืน
โอเค พี่ว่าจะเหลือสี่เหรียญเนี้ย สี่เหรียญเนี้ยสี่เหรียญ โอเคไหมหนึ่งสี่เหรียญนี้นะ
เดี๋ยวผมดูก่อนผมไล่
อันนั้นออกไปเลยอันนั้นออกไปแล้วเหลือสี่เหรียญนี้
มา
เดี๋ยวให้หนึ่งจัดการ1 2 3 4เรียงให้พี่ที ดูสิ โอเค
ครับน้องๆนายทะเบียนโต๊ะไหนที่รับบัตรแล้วเอาไปยื่นให้กรรมการผิดโต๊ะครับถ้ารู้ว่าโอแล้วมารับบัตรคืนที่โต๊ะประชาสัมพันธ์นะครับ
นี่ก็มีรูป
ครับ
เป็นไงเรียบร้อย มันจะมีเหรียญสวยที่มีเหรียญสวยที่มีรอยจิกหรือว่ารอยกระแทก
เรื่องนี้
ตกไปก็คือไม่ได้ที่หนึ่งแต่จริงๆถ้าเกิดเขาไม่มีรอยกระแทกที่พื้นเหรียญนะติดที่หนึ่งใช่ใช่
แต่เรื่องนี้ช่วยนะ
กรรมการท่านใดที่รวมคะแนนแล้วนะครับเอา
จะติดที่หนึ่งเลยทันทีแต่เห็นไหมว่ากายภาพเขาเสีย
มาแล้วแล้วก็ลองถาม
กายภาพเสียเขาตรงที่ว่าเขามีรอยบนพื้นเหรียญแต่จริงๆอะ
น้องๆในทะเบียนดีครับ
สวยเลยล่ะสวยเลยล่ะแต่ว่าด้วยความยุติธรรมนะก็โอเคก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เอาบัตร รับรางวัลไปให้กรรมการท่านใด นะครับ กรรมการเขาเอามาคืนนะครับ
ติดเลยติดเลย1 2 3 4 เห็นไหมเรียบร้อย1รายการเป็นการทำให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้ว่าความโปร่งใสของกรรมการเราอะนะฮะทำแบบนี้นะครับไม่ได้ทำคนเดียวเห็นไหม
จะสับสนไปกันใหญ่ โต๊ะ 12รับพระ
ทำแล้วก็ช่วยกันดูนะครับเพราะนั้นการคัดกรองพระสวยของเราเนี่ย
โต๊ะ 12
มาตรฐานสูง
ไม่ได้พระ
นะครับมาตรฐานสูงโอเคครับผม เห็นไหมว่าความยุ่งยากอะความยุ่งยากของการประกวดเนี่ยตั้งแต่รับเข้ามาเลยรับเข้ามา ผ่านกรรมการถึงในทะเบียน แล้วก็สุดท้ายคือมาสู่คณะกรรมการทุกท่านช่วยกันหรือร่วมกันตัดสินแล้วก็ติดโบให้ลำดับที่1 2 3 4ส่วน พระที่เกิน4ก็จะถูกเรียงไว้ในกล่องเห็นไหมว่าเยอะก็เนี่ยการทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์นะครับก็ถือว่าถึงพร้อมนะถึงพร้อมแล้วก็ ครบถ้วนพระไม่หายไม่ตกไม่หล่นแล้วก็ จัดเรียงเป็นระเบียบตามรายการแล้วก็ความงาม ซึ่งถือว่าเป็นความสถิตยุติธรรมนะครับแล้วก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่ที่แน่ๆการทำงานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตามใจหรือเอาใจหรือถูกใจคนทั้ง 100% ลูกเราสวยที่สุดลูกเราน่ารักที่สุดเหมือนกันพระเครื่องของตัวเองก็มั่นใจว่าของตัวเองสวยที่สุดถึงมาประกวดประขันชิงชัยชิงชันกัน ถูกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ขอกราบเรียนไปยังท่านกรรมการ
ย่อมมีผู้ที่สวยกว่าเสมอก็ เราใช้ตาเนื้อดูเนาะ
เรียนไปยังท่านกรรมการครับ
บางทีอาจจะมีการผิดพลาดคลาดเคลื่อนแต่ว่าเล็กน้อยนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นมาตรฐานขั้นต่อไปเป็นการจ่ายพระหรือส่งคืนพระให้กับ
กรรมการโต๊ะไหนที่ให้น้องมาเบิก
ผู้ที่
มาเบิกบัตรไปแล้วแล้วยังไม่ได้รับ
รอ อยู่ที่ตั้งแถวรออยู่อันนี้นะครับ
ติดต่อ
นั่นคือขั้นตอนสุดท้ายนะครับโอเค
โต๊ะลงคะแนนด้วยครับ
ขั้นตอนต่อไป ครับผมเดี๋ยวรอชม
98
สุดท้ายเรียบร้อยแล้วตัดสินเรียบร้อยแล้วยกเลยยกไปที่นู่นเลยโอเค
ได้โปรดทราบว่า
ยกไป
เรียบร้อยแล้วกรุณามารับพระครับโต๊ะ28 โต๊ะ73ครับ ท่านใดที่ส่งพระไว้โต๊ะ73กรุณาไปรับพระคืนได้ครับโต๊ะ73ครับโต๊ะ
แล้วกลับมา
28ครับ รับพระคืนได้แล้วครับ
ตามมารยาทนะครับเราจะให้ผู้ที่ส่งพระนะครับดูตรวจสอบความยุติธรรมก่อนเดี๋ยวพี่จะแจ้งตรงนี้ มีเวลานะครับก็
โต๊ะ 13
ลองดูมีอะไรท้วงติง
ท่านใดส่งพระไว้ที่โต๊ะ 13 เมื่อคำตัดสินเรียบร้อยแล้วขอคืนพระ
มีความอายุติธรรมในการตัดสินไหม นะครับ ก็เป็นการโชว์ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็
รับพระ คืนได้ 3ครับ
เจ้าพนักงานสามารถจ่ายให้ได้เลยนะครับนะฮะก็ดูก่อนระหว่างนี้ก็คือดูว่ามีอะไรผิดปกติ หรือว่าคัดค้านการตัดสินหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ โอเคตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆคือบัตรมาแล้วบัตรพวกนี้คืออะไร บัตรที่
โต๊ะ 34 โต๊ะ
รางวัลแต่ละรางวัลนะครับ 1 2 3 4 นี่
34หลวงพ่อปานรับพระคืนด้วยครับ โต๊ะ
รับมาจาก
34หลวงพ่อปานรับพระคืนด้วยครับ
ที่นู่นโดยนายทะเบียนแล้วก็เห็นไหม ต้องตรวจนับอีกเช่นกันว่ามันตรงไหมว่าที่1มีองค์ใดบ้างที่2ที่3ที่ 4แล้วก็จำนวนก็ต้องชัดเจน
โต๊ะ 36หลวงพ่อกวย รับพระคืนด้วยครับโต๊ะ
เห็นไหม
36หลวงพ่อกวย
ประกาศแล้วว่าหลวงพ่อกวยรับพระคืนได้แล้วโดย เขาก็จะมารับ คือแถวตอนเรียงหนึ่งคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่ง
โต๊ะ60
ได้รับพระอะไร
โต๊ะ 60หลวงพ่อพัดรับพระคืนครับ
อย่างสมมุติติดที่หนึ่งนะครับเขาก็จะจ่ายรางวัลที่หนึ่งไปให้โดยไม่สลับไม่ได้เพราะว่าเขาฟิกรางวัลมาแล้วนะครับ1 2 3 4โอเค
ที่สามไม่ได้รางวัลคืออะไรแล้วตอนมารับพระมันติดรางวัลที่สามที่การ์ดปะล่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจ่าย ไปเลย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนะครับ กรุณามาพบกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับในงานประกวดพระเครื่องของโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
เห็นไหมครับไปได้
ร่วมกับชมรมสุดยอดพระเครื่องล้ำค่าเมืองสยามนำโดยท่านดร.ธานพล เดิมนะครับ สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนะครับ
เห็นไหมว่าการจ่ายนะครับผิดพลาดไม่ได้นะครับทีละคนทีละคนแล้วก็
ที่นี่
จ่ายมามีคนรับนะครับรับที่สำคัญคนที่แม่นยำที่สุดคือคนที่จ่ายรางวัลนะครับคนที่จ่ายรางวัลนี้ต้องชัดเจนแล้วก็แม่นยำที่สุดแล้วเพราะมันขาดไม่ได้มันผิดพลาดไม่ได้นะครับ
อย่างเต็มที่
บรรยากาศประมาณนั้นก็สวัสดีครับ
เยอะเลย
เยอะเลยเยอะเลย
แน่นหนา
แม้ว่ามันพลาดไม่ได้มันมั่วไม่ได้นะครับก็ต้องรอนะฮะทีละคนทีละคนแล้วผู้จ่ายบัตรนั่นคือรางวัลของเขา โอเคประมาณนี้ครับผม
จะนำพระไปฝากที่โต๊ะกลางใช่ไหมครับ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ถ่ายรูปหรือยังฮะ
เป็น
รูปหลังตะกรุดจาน
ถ่ายรูปมือถือด้วยนะ
โอเค
ครับ
แล้วก็นำไปส่งที่โต๊ะกลาง
เอ๋ พี่รบกวนหน่อย รายการหนึ่ง
โต๊ะหนึ่งนะครับโต๊ะหนึ่ง
ของกรรมการ ใช่ไม่เหนื่อยหรอกใช้เด็ก ใช้เด็ก
โต๊ะที่27โต๊ะที่27พระชุดอาจารย์ดอง กรุณารับพระคืน
รับแล้ว
โต๊ะ56โต๊ะ
ตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็ งานเลี้ยงก็ต้องมีเวลา เลิกลา ก็ สมควรแก่เวลาตอนนี้ก็ทำหน้าที่ส่งพระคืนให้กับทุกท่านที่รอก็ถือว่าต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยกันส่งพระนะครับส่งพระกัน นี่คนนี้คือคนสำคัญเลยนี่ เซียนโจ๊กนี่เซียนโจ๊กบันทึงเนี่ยเซียนโจ๊กบันทึงให้การสนับสนุนการส่งพระทุกครั้งเลยทุกครั้งเลยทุกครั้งเลยยุ่งแต่การส่งพระเนี่ยขอถอดแมสออยหน่อยครับ นี่คือผู้มีคุณูปการต่อสายหลวงพ่อกวยคนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยส่งพระแต่ละครั้งนะครับแล้วก็พยายามไม่ให้การผิดพลาดนะครับก็วันนี้นะครับสมควรแก่เวลาก็เรียบร้อยก็เดี๋ยวส่งพระเรียบร้อยนะครับแล้วก็กลับบ้านกลับช่องตอนนี้กี่โมงล่ะ5 โมงนะ5 โมงกว่าเห็นการทุ่มเทเห็นความทุ่มเทการทำงานของกรรมการทุกท่านไหม เราไม่ได้สตังค์นะ ไม่ได้สตังค์แล้วก็ทำงานด้วยใจแล้วก็ ไม่ได้หวังผลประโยชน์เพียงแต่ว่าพดุงความยุติธรรมแล้วก็ มอบความสุขตัดสินอย่างถูกต้องนะครับ คนที่ได้ที่หนึ่งก็ happy มีความสุขคนที่2 3 4ก็ดีใจน้อยๆแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นโอกาสหน้ามีนะครับการส่งพระเครื่อง ก็ถือว่าเป็นการทำบุญแบบหนึ่งนะฮะเพราะว่าผู้จัดอย่างงานนี้ก็ของพี่โอกันนาก็ บริจาคให้ก็เยอะเยอะกับองค์การการกุศลต่างๆก็วันนี้ก็จบนะครับก็ทุกคน happy แล้วก็ทุ่มเทการทำงานหนักทุกคนรวมทั้งทีมงานที่ ทำงาน YouTube ด้วยแล้วก็ อย่างผมต้อมสำนักจันทร์ก็มาปฏิบัติหน้าที่กันตั้งแต่ 10 โมงก็ทานข้าวกันอะไรกันดูดิ5 โมงกว่ายังไม่ถึงบ้านเลยเพราะนั้นอ่ะ ก็ต้องเห็นใจคณะกรรมการอย่างพวกเราด้วยแล้วก็
ครับ ท่านที่ไม่รับรางวัลโต๊ะนะฮะ
ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับ
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็มาแจ้งได้เลยนะครับ
ก็ วันนี้
ณัฐธิดานันสันติ
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี
นะครับ ทนายพระเครื่อง
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน
แผน
episode ต่อไปสวัสดีครับ
ปอเช่ นะครับ ไกรสมานวงศ์สิงห์ นะครับ ร้านเอประดับยนต์
ช่องทางการติดต่อของผมนะก็เบอร์โทรศัพท์เลยเบอร์โทรศัพท์ 0814824448 นะครับแล้วก็ทางไลน์ผมก็จะอ่านไวนิดนึงก็ ID Line สำนักจันทร์นะครับตัวเล็กนะครับแล้วก็ทาง Facebook ต้อมสำนักจันทร์ทางเพจก็ต้อมสำนักจันทร์ YouTube ก็ เป็นช่องหลวงพ่อกวยเลยนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะพยายามตอบแล้วก็สงสัยอะไร ผมตอบคนเดียวแล้วก็ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้